เด็กที่ยากจน เด็กที่ sympathetic เห็นอกเห็นใจคนอื่นนี่แหละลูกคือน่าชื่นชมลูก เก่งแล้วถ้าไร้น้ำใจไม่มีประโยชน์ต่อสังคมลูก และต่อมา impolite waitress นั่นคือผู้หญิงบริกรที่ im ไม่ polite สุภาพค่ะ ไม่สุภาพค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นลบค่ะ สรุปเรื่องนี้ให้ชื่อว่าอะไรข้อ 2 ค่ะ เรื่องจริงอาจจะยาวกว่านี้นิดนึงนะคะครูกระชับให้จบทันเวลานะคะ ข้อ 2 ลูก ถามว่าอย่างนี้สแกนหาคำตอบไม่ได้ลูก first attitude คือทัศนคติค่ะ ทัศนคติของ waitress ของ waitress คือบริกรที่มีต่อเด็กตัวน้อยๆ คนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร นี่ต้องตีความเองค่ะ 1. บริกรหญิงคนนี้มองอย่างเห็นอกเห็นใจต่อเด็กผู้ชายคนนี้ as he ในขณะที่เขากำลังนับเหรียญเงินค่ะ keyword อยู่ที่ว่าผู้หญิงคนนี้เห็นอกเห็นใจค่ะ 2. She was shocked ผู้หญิงคนนี้บริกรนี้ตกใจที่เด็กคนนี้กล้าหาญมากที่จะมาทานไอศครีมโดยไม่มีเงินลูก 3. ค่ะ She was annoyed นั่นก็คือผู้หญิงคนนี้รู้สึก annoyed รำคาญเพราะเด็กผู้ชายคนนี้ ดูแล้วไม่สามารถที่จะมีปัญญาซื้อไอศครีมค่ะ afford คือมีปัญญาซื้อลูก สามารถซื้อได้ก็คือมีปัญญาซื้อค่ะ และข้อ D dog ค่ะ ในข้อ D dog นะคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่มีความสุข เพราะเด็กน้อยคนนี้ค่ะ ได้ให้ทิปกับเธอค่ะ ในนี้นะคะ ข้อแรกสรุปว่า best title หัวเรื่องนี้คืออะไร ใจนิ่ง ๆ ดูวิธีการวิเคราะห์ลูก ข้อ 2 ทัศนคติที่ waitress ก็คือบริกรหญิงนั้นมีต่อเด็กผู้ชายคนนี้คืออะไร ข้อ 3 มาแล้วค่ะคำนี้หนูไม่ทราบไม่ได้ลูกก็คือคำว่า infer ค่ะ นั่นคือสามารถอย่าลืมนะลูกคำนี้เจอในข้อสอบตอบไม่ได้ไม่ได้นะลูก เป็นการสรุปแบบตีความค่ะ สามารถสรุปนะคะจากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไร ข้อ 1 there were a lot of customers ข้อนี้หนูจะต้องเก็บรายละเอียดนะลูกหนึ่งคือมีลูกค้ามากมายใน coffee shop ในโรงแรมค่ะ และข้อ B ค่ะ waitress had no service mind ค่ะ นั่นก็คือผู้ให้บริการหญิงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ไม่มี service mind ค่ะ ไม่มีจิตใจในการให้บริการค่ะ ส่วนข้อ 3 it is considerate คำนี้เป็นศัพท์ที่สำคัญลูก หนูรู้จักคำว่า consider ที่แปลว่าอะไรลูก พิจารณาลูก ฉะนั้นความเอื้อเฟื้อเป็นสิ่งที่สำคัญ บ้านเรามีคำนี้แต่ฝรั่งไม่มีลูก ฉะนั้นเขาอนุโลมให้ใช้คำนี้ค่ะ บ้านเรามีคำว่าเกรงใจ แต่ฝรั่งนั้นอนุโลมให้ใช้คำนี้คือ พิจารณาใจเขามาใส่ใจเรา considerate จึงแปลว่า เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ ที่เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะ เป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเราคือใจดีหรือมีน้ำใจของเด็กนะคะ ที่เด็กคนนี้ได้ให้ some tip ให้ทิป ให้เงินทิปนะคะ แก่ waitress ค่ะ ต่อมา little boy got irritated ศัพท์คำว่า irritated หนูต้องทราบแปลว่า irritate ก็คือรำคาญลูก irritate คือทำให้เคืองค่ะ รู้สึกเคืองค่ะ เด็กคนนี้รู้สึกเคืองที่มีมารยาทที่ rude หยาบคายของบริกรหญิงเนี่ยค่ะนะคะ และต่อมาค่ะ How can the little boy be described บอกว่าเด็กคนนี้อย่าลืมลูก ข้อสอบส่วนที่หนูจะต้องฝึกนั้นคือ จะต้องฝึกตีความค่ะ เขาบอกว่าเด็กคนนี้ถูกบรรยายว่าเป็นคนอย่างไรค่ะ อันนี้แปลว่าบรรยายนะคะ ถูกบรรยายลักษณะว่าเป็นคนอย่างไรเป็น passive can be แปลว่าถูกบรรยายว่าเป็นคนอย่างไรจากสิ่งที่เขาทำ what ไม่ได้แปลว่าอะไร แต่แปลว่าสิ่งซึ่งเขาทำค่ะหนึ่งถามว่าเด็กคนนี้เป็นอย่างไร curious ค่ะ curious ตัวนี้ถ้าหนูแปลไม่ได้ หาวิธีจำลูกจำไงก็ได้ให้หนูจำได้ที่สุด ous ปกติเจอคำไหนคำนั้นแปลว่า full แปลว่าเต็มไปด้วยลูก ส่วนคำว่า cure ตัวนี้ให้หนูจำว่ามาจากคำว่า care ใส่ใจ เต็มไปด้วยการใส่ใจในทุกเรื่อง เด็กคนไหนมีสิ่งนี้เด็กคนนั้นสอบได้คะแนนดีลูก เพราะ curious แปลว่าที่อยากรู้อยากเห็นค่ะ อยากรู้อยากเห็นในทางดีนะลูก อยากรู้อยากเห็นค่ะสอง humble humble ตัวนี้มาจากคำว่าที่เจียมเนื้อเจียมตัวค่ะ เจียมตัว I feel humble to talk to a rich person รู้สึกเจียมตัวที่จะต้องไปพูดกับคนมั่งมีเงินทองค่ะ ส่วน considerate แปลว่าอะไรนะลูก consider พิจารณา considerate ถ้าศัพท์จดไม่ทำไม่ต้องกังวลนะลูก ด้านหลังจะมีอธิบายละเอียดมากลูก considerate ก็คือที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา และสุดท้ายคือยากจนค่ะ ฉะนั้นข้อสุดท้ายคือข้อ 5 ลูก ในข้อ 5 บอกว่า What did you learn from the passage มาอีกแล้วลูก เป็นคำถามที่สแกนหาคำตอบไม่ได้ลูก เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้เราเรียกข้อสอบเชิงการ สรุปแบบตีความค่ะ ฉะนั้นอันแรกนี่คือสำนวน don't judge the book by its cover แปลว่าอะไรลูก อย่า judge หนังสือ ตัดสินหนังสือจากปก พูดง่ายๆ ห้ามตัดสินคนจากภายนอก เยี่ยมลูก 2. You can't please everybody คุณไม่สามารถ please everybody คุณไม่สามารถอะไรลูก please เอาใจคนได้ทุกคนค่ะ เอาใจหรือทำให้พึงพอใจค่ะ คุณไม่สามารถทำให้ใครพึงพอใจได้ทุกคน และข้อ 4 it's never too late to mend. Mend แปลว่าอะไรลูก mend. Your shoes are too old. They need to be mended. รองเท้าเก่าจุง เก่าจังเลย เอาไป mended คือเอาไปอะไรลูก ซ่อมค่ะ ฉะนั้นในนี้ค่ะ ไม่เคย late เกินอะไรคะ ไม่สายเกินการแก้ไขอะไรไม่ดีตัดทิ้งลูกแล้วเริ่มต้นใหม่ค่ะ ต่อมา try before you trust. Trust ว่าอะไรลูก ความไว้วางใจค่ะ เป็น verb แปลว่าไว้วางใจ ฉะนั้นเขาบอกลองก่อนก่อนที่จะไว้ใจค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งวางใจให้เอาไปทดลองก่อนแล้วจึงค่อยวางใจค่ะ ฉะนั้นสรุปค่ะ เมื่อหนูได้ข้อสอบมาฟังดีๆลูก พอได้ข้อสอบมาอันดับแรกอ่านคำถามค่ะ หัวเรื่องนี้คืออะไร choice แรกค่ะ เด็กที่มีความเห็นอกเห็นใจ 2. ทัศนคติของ waitress ก็คือบริกรนั้นเป็นอย่างไรต่อเด็กค่ะ แสดงเรื่องนี้หนูจับจุดได้แล้วค่ะว่าเด็กเข้าไปในร้านแล้วมีบริกรหญิงค่ะ นั่นก็คือเห็นใจเด็กค่ะ และข้อ 3 สรุปอะไรไม่ได้จากเรื่องทั้งหมดนี้พูดง่ายๆ มี 1 ข้อไม่สามารถสรุปได้ถูก 3 ผิด 1 นี่ก็คือมีลูกค้ามากใน coffee shop ในโรงแรม และข้อ 4 นะคะ บรรยายเด็กคนนี้เป็นอย่างไร และข้อ 5 ค่ะ เรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไร เมมไว้ในหัวแล้วลูก พอได้ปุ๊บเรามาลุยกันเลยค่ะ นี่ลูก paragraph แรก ดูดีๆ ลูก อย่าลืมลูก ขณะนี้เรากำลังจะหาให้ว่า ใครทำอะไร ส่วนขยายคือ who that which แบบนี้ตัดทิ้งก่อนลูก หาประเด็นหลักให้เจอว่า ใครทำอะไร ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บนี่ลูก หาให้ได้ใครทำอะไรมาดูเลยลูกจำไว้ว่าประโยคแรกคือ main idea 90%% ค่ะ อันแรกมาดูพร้อมกันเลยค่ะ ขึ้นต้น In the day when an ice cream sundae หนูจะเจอแบบนี้หนึ่งเรื่องใน GAT ลูก เป็นเรื่องเล่าลูก แล้วจะเป็นอดีตค่ะ ในสมัยก่อน when an ice cream sundae เมื่อตอนที่เห็น when ไหมลูกคำเชื่อมคำเชื่อมอยู่หน้าคอมมาอยู่กลางเห็นไหมลูก เมื่อ ice cream sundae cost much less less มาจาก little less less แปลว่าน้อยลงน้อยกว่า much less แปลว่าน้อยกว่ามากลูก ในสมัยก่อนเมื่อ ice cream sundae นั้นเนี่ยมีราคาถูกมากกว่ามาก ผ่านเรามาจับประเด็นดูนะคะ 10-year-old boy enter a hotel coffee shop ปรากฏว่ามีเด็ก 10 ขวบ ทุกอย่างตีเป็นมิติความคิด อุ้ยเด็ก 10 ขวบนี่ยังเล็กอยู่เลยเนาะ ยังไม่ภาษาปออะไรลูก 10 ขวบเนี่ยปออะไรอะ ปออะไร 10 ขวบป.4 ป.4 เดินเข้าไป enter หนูสังเกตไหมลูก นี่เป็นอดีตหมดเลยนะ เดินเข้าไปใน coffee shop ในโรงแรม พูดคำว่าโรงแรมนี้หรูไหมลูก หรูเนาะ10 ขวบเดินเข้าไปคนเดียวด้วยนะ ต่อมาเห็นไหมลูก and ฉะนั้นการอ่านแนวใหม่จะต้องวิเคราะห์เทียบเคียงกับโลกแห่งความเป็นจริงลูก ขณะนี้หนูเห็น and ไหมลูก หน้า and หลัง and โครงสร้างคู่ขนานค่ะ เมื่อเป็นโครงสร้างคู่ขนานหนูจะเห็นว่ามันไปด้วยกันลูก นี่ verb 2นี่ก็ verb 2เห็นไหมลูก เด็กคนนี้เข้าไปใน coffee shop แล้วก็ไปนั่งลงค่ะ อะไรเกิดตาม waitress อย่าลืมลูกตัวละครออกมา 2 ตัว waitress คือคนให้บริการ common sense ลูก ทั่วไปถ้าเด็กเข้าไปในโรงแรม บริกรหญิงจะเข้าไปเสิร์ฟไหม อาจจะเสิร์ฟด้วยความเอ็นดูกับสองเสิร์ฟด้วยความ แปลกๆ ใช่ไหมลูก อ่ะเรามาดูสิคะ Put a glass of water in front of him ร้านไอศครีมจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไปถึงก็เอาแก้วน้ำวางค่ะ เกิดอะไรตามมาอย่าลืมนะคะ เรื่องนี้ถามว่าเด็กคนนี้เป็นไง เด็กคนนี้บริกรหญิงมองว่าเป็นไง เดินเข้าไปถึง สิ่งแรกคนเข้าไปกินในโรงแรม รวยหรือจน รวยคำแรก How much is an ice cream sundae? ถามว่าขอโทษนะคะพี่ไอศครีมซันเดย์อ่ะมันราคาเท่าไหร่ทำไมถามราคา ก่อนทานถามราคาแสดงว่าเป็นยังไงลูก เงินเยอะไหม ไม่สองมีเหตุผลในการใช้จ่ายใช่ไหมลูก แสดงว่านี่ไงตรรกะบอกเราว่าน่าจะไม่ใช่มีเงินเยอะค่ะ นี่คือการอ่านนะลูกเชื่อมโยงและใช้ความคิด 50 cents 50 เซนต์ reply the waitress คนที่ตอบ คนนี้ตอบค่ะ บริกรหญิงตอบ เกิดอะไรตามมา นี่แสดงทัศนคติยัง ยังค่ะ ดูค่ะ The little boy put his hand out of his pocket and เห็น and ไหมลูก ขนาน and study นี่ไงลูก เวลาอ่านเรื่องแบบนี้หนูจับประเด็นลูก ดึงมือออกมาจากกระเป๋า แล้วก็ study a number of coins ศึกษาดูเหรียญในกระเป๋า พูดง่ายๆ เด็กคนนี้กำลังทำอะไร นับเงิน ถ้านับเงินพอหรือไม่พอลูก หนูคิดว่าน่าจะพอหรือไม่พอ น่าจะไม่พอเนาะรวยหรือเปล่า ลองมาดูซิ How much is a dish of plain ice cream? พอเขาบอกว่า 50 เซน เลยเปลี่ยนคำถามมาว่าอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นไอศครีมอย่าง plain a plain person คือคนยังไง plain taste ธรรมดา ซันดงซันเดย์ไม่เอาแล้ว เอาธรรมดา แสดงว่าเงินพอไหมลูก 50 เซนไม่พอแน่ แล้วถ้าเกิดผมจะทานไอศครีมธรรมดาธรรมดาละครับ มันจะต้องถูกหรือแพงขึ้น ถูกเขาถามค่ะ Some people were now waiting แต่พบว่า some people keyword อยู่ที่คำว่ามีคนบางคน were ขณะนี้กำลัง waiting for a table กำลังรอ โต๊ะนั่งแสดงว่าร้านนี้คนเยอะหรือน้อย เยอะค่ะ and the waitress หนูคิดดูว่าคนกำลังเข้าร้านเยอะเด็กถามนู่นถามนี่จะกินของถูก waitress จะรู้สึกอย่างไร ถ้ามีจิตใจดีก็จะตอบ แต่นี่ was a bit impatient หนูรู้จักคำว่า patient แปลว่าอะไรลูก เก่งมากลูก แปลว่าคนไข้ คนไข้ถ้าเกิดบอกว่าเป็นมะเร็ง เป็นโรคติดต่อ เป็นโรคหวัดเรื้อรัง เป็นปอด หนูต้องอดทนลูก จะลุกขึ้นมาบอกฉันไม่เป็น ไม่ได้ลูก ถ้าเป็น adjective คนไข้ต้องอดทนต่อการเป็นโรคลูก ฉะนั้นปรากฏว่า waitress คนนี้ impatient นี่แหละคือการสร้างข้อสอบ เพื่อดูตรรกะทางความคิดหนูว่าตีความออกไหมว่าขณะนี้ waitress พอใจหรือไม่พอใจ มันทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะเอาซันเดย์เดี๋ยวจะเอาถูกกว่านี้คนก็จะเข้าร้านเริ่มไม่อดทน ตามมาด้วยอะไร เลยบอกว่า 35 cents she said rudely. Rudely หนูแปลไม่ได้หนูเดาสิลูก 35 เซนต์พูดยังไง ไม่พอใจใช่ไหมลูกดีมากค่ะ พูดไม่ดีไปเลยลูกก็คือหยาบคายค่ะ หยาบหยาบว่า35 เซนต์อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาค่ะ the little boy again counted พ่อบอก 35 เซนต์ควักทันทีไหม ไม่เด็กทำไมอีก นับเงินอีกลูก นับเสร็จ I have the plain ice cream he said ผมขอไอศครีมธรรมดาธรรมดาที่หนึ่งครับพี่ โถ คงไม่มีเงินเนาะ ห่างกัน 15 เซนเอง คงไม่มีเงิน ตบท้ายด้วยอะไรลูก The waitress brought the ice cream บริกรหญิงนำไอศครีมมาให้ Put the bill on the table and มาอีกแล้วลูก หนูเห็นอะไรเนี่ย นี่ไงคะ bought put and walked โครงสร้างขนานค่ะ บริกรหญิงก็เลยนำไอศครีมมาให้ วางบิลไปบนใบเสร็จบนโต๊ะ แล้วเดินหนีไปค่ะ เสิร์ฟเสร็จเอาบิลวาง วางเสร็จ นี่แหละค่ะ ที่เรื่องที่เขาหักมุม The boy finished the ice cream เด็กผู้ชายคนนี้ทานไอศครีมหมด Paid the cashier and departed. Departure กับ arrival ผู้โดยสารขาเข้ามาทาง arrival หรือ departure Arrival มาถึงลูก departure คือออกไป เด็กจ่ายเงินแคชเชียร์เสร็จแล้วเดินออกไปลูก หนูเห็นไหมลูก and มาอีกแล้วลูก paid and depart เห็นไหมลูกอดีตกับอดีต ทานเสร็จจ่ายเงินเสร็จแล้วเดินจากไป เกิดอะไรตามมาลูก นี่ When the waitress came back สังเกตไหมลูกทั้งเรื่องเป็นเรื่องเล่า จึงใช้เป็น past tense ค่ะ waitress เดินกลับมายายคนเสิร์ฟคนเดิมค่ะ ที่รำคาญเด็กเนี่ย She began wiping down the table เริ่ม wipe ทำไมคะ แขกไปก็ต้องเช็ดถูโต๊ะที่นั่งค่ะ and then swallow hard at what she saw และแล้วก็ swallow อะไรลูก swallow เป็น noun แปลว่านกนางแอ่น นกนางแอ่นเนี่ยเวลาหนูทาน รังนกนางแอ่นต้องเคี้ยวไหมลูก มันลื่นพลุดลงไปเลย มันไม่ต้องเคี้ยวกลืนลงไปค่ะ ปรากฏว่า และถ้าหนูไปเรียนในระดับการใช้ความคิดเขาจะปิดตรงนี้ลูก แล้วบอกว่าเขากลับมาพร้อมกับกวาดถูโต๊ะที่นั่งเนี่ยค่ะ โต๊ะนะคะที่วางไอศครีม ถึงกับกลืนน้ำลายเฮือกใหญ่ ในสิ่งที่หล่อนเห็นค่ะ What ไม่ใช่อะไรค่ะ แปลว่าสิ่งซึ่งหล่อนเห็นหนูเดาสิลูกทำไมต้องกลืนน้ำลาย เดาเกิดอะไรขึ้น ไม่น่าเชื่อค่ะ There, placed neatly beside the empty dish were 50 cents, her tip. อ่านแล้วแป้วไหมลูก พบว่าที่วางอยู่ข้างๆจานเปล่า คือเงิน 15 เซนที่เด็กคนนี้ทิปให้ผู้หญิงค่ะ หนูตอบครูสิลูก เด็กคนนี้ทานไอศครีมซันเดย์ได้ไหมลูก ทำไมเลือกทาน plain ice cream ดีมาก เพราะเด็กคนนี้หาญแล้วหาญอีกที่จะทิ้งทิปให้กับบริกรหญิง หนูคิดว่าเด็กคนนี้ผู้หญิงที่ทำกิริยาอย่างนี้กับเด็กผู้หญิงคนนี้จะรู้สึกอย่างไร เด็กผู้ชายคนนี้เป็นอย่างไรมาตอบคำถามค่ะ ดูเลยลูก ข้อหนึ่ง ถามว่าเรื่องนี้ตอบครูลูก เน้นเด็กผู้ชายหรือเด็กหรือบริกรหญิง เด็กผู้ชาย ฉะนั้น A B C หรือ D ตอบลูก ข้อเก่งมากลูก พูดถึงเด็กที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นลูก ข้อ 2 ถามว่าทัศนคติแรกที่มีต่อเด็กคนนี้ของบริกรเป็นอย่างไรลูก ทัศนคติแรกเป็นอย่างไร ยกมือลูก เห็นใจ ช็อกรำคาญ หรือมีความสุข ยกมือตัดภาพดูเด็กเลย ใครยกขอให้สอบติดเพียงใครตอบข้อ A 2,000 คน B 100 คน C 4,600,000 คน และ D dog หนูสอบติดแล้วลูกข้อ C ถูกค่ะ ต่อมาข้อ 3 ลูก สรุปจากเรื่องนี้ อะไรสรุปไม่ได้ มีถูก 3 ผิด 1 ลองตอบสิลูกว่าข้อไหนผิด นะยัง เตรียมตัวได้ยินเสียงกระดิ่งนี้แล้วตอบ ใครตอบ A B C D โอ้โห เยี่ยมมาก นั่นคือเด็กเล็กนั้นเนี่ยรำคาญไม่เกี่ยวลูก ไม่ได้รำคาญเลย ข้อที่เป็นไปได้ ร้านนี้มีคนทานเยอะถูกไหมลูก ถูก2 waitress นั้นไม่มี sweet mind ถูกไหมลูก ถูก เป็นเรื่องเห็นอกเห็นใจของเด็กผู้ชายที่ให้ทิปถูกไหมลูก ถูกแต่ที่ผิดคือข้อ D dog ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นได้เสร็จมาดูข้อ 4 ลูก Little boy be described as เด็กผู้ชายคนนี้มองว่าเป็นเด็กอย่างไร A B C หรือ D ตะโกนออกมา ข้อ เก่งมากลูกข้อ C ค่ะ เห็นอกเห็นใจคนอื่นค่ะ และสุดท้ายเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ว่าอย่างไรในข้อ 5 ลูก ข้อ 5 ตอบ A B C D ยกมือ สุดท้ายใครยกขอให้สอบติด แพทย์และสายวิทย์และสายศิลป์อักษรและทุกสาขาเพียง A โอ้โห B C D เก่งมากมิน่าเด็กโครงการแบรนด์นี่ฟาดที่หนึ่งของทุกคณะมาหลายปีเลยนะคะ ไม่ใช่ทุกคณะมากมายมาหลายปี ข้อ 5 อย่าตัดสินคนจากภายนอกค่ะ ดูนะลูก ดูเลยลูก ข้อสอบแบบนี้ใน GAT มีหนึ่งเรื่องลูก แต่ในที่ผ่านมานะลูกขออนุญาตวิเคราะห์ด้วยความเคารพนะลูก อันที่สองค่ะ ถ้าข้อสอบอันนี้จะไปอยู่ใน 7 วิชาสามัญ5 เรื่องลูก เพราะฉะนั้นข้อสอบแบบนี้ดูดีๆนะลูกที่ครูบอกว่าเปลี่ยนแนว เป็นการวัดความรู้เชิงตรรกะมากกว่าความจำค่ะ คุณครูขอมีการเปรียบเทียบดังต่อไปนี้ลูก ลองมาดูภาษาไทยค่ะ ลองดูนะลูก วิธีการทำสร้างข้อสอบนั้น เพื่อจะเช็คความรู้หนู ดูนะลูกครูได้งานมาชิ้นหนึ่ง เอามาจัดให้เป็น 6 ประโยค 1 2 3 4 5 6 ใน 6 ประโยคนี้เรียงมาเรียบร้อยแล้วลูก หนูดูนะลูก ในอันแรกขึ้นด้วยว่าระบบทุนนิยม คือนี่คือการให้นิยาม การกระตุ้นการใช้จ่าย ครูก็เห็นคำว่าการใช้จ่าย ให้ได้เข้ามาสู่สังคมไทยหลายปีมานี้ ในนี้ดูตามเลยนะลูก 2. พ่อแม่จึงหนูเห็นอะไรลูกจึงเป็นคำที่แสดงความเป็นผลหนูขยันจึงสอบได้แสดงประโยคนี้เป็นประโยคผล อันนี้เป็นเหตุค่ะ พ่อแม่จึงพยายามใช้เวลาไปกับการหาเงิน ให้มากเพื่อให้ลูกได้ทัดเทียมผู้อื่น ประโยคที่ตามมาคือด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุนี้แสดงนี่เป็นผลลูกจึงทำให้ความสัมพันธ์หนูเห็นไหมลูกหาเงินเยอะมากใช้เวลาไปกับการหาเงินเมื่อใช้เวลาไปกับการหาเงินสิ่งที่ตามมาคือความสัมพันธ์ในครอบครัวจึงน้อยลงค่ะ เมื่อความสัมพันธ์น้อยลงเกิดอะไรตามมาวัยรุ่นจึงรู้สึกเหงาเหงาก็เป็นผลมาจากความสัมพันธ์น้อยลงจึงหันไปพึ่งสื่ออินเทอร์เน็ตค่ะ ทีนี้พอหันไปพึ่งสื่ออินเทอร์เน็ตเกิดอะไรตามมา เขาคิดว่าสิ่งนี้คืออะไรลูกคืออินเทอร์เน็ตจะสามารถทดแทนความรักความผูกพันที่ขาดหายไปได้นี่คือการถักทอเรื่องตามหลักตรรกะเหตุและผล ครูก็จะสร้างประโยคประโยคหนึ่งให้ไม่ไปกับเรื่องเรากำลังพูดระบบทุนนิยมในความหมายบวกหรือลบลูก ลบ ครูก็เลยสร้างขึ้นมาอีกประโยคหนึ่งว่าระบบนี้มีความจำเป็นต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตซึ่งไม่เกี่ยวเลยลูกฉะนั้นครูก็เอามา6ประโยคโดยประโยคนี้ไม่สัมพันธ์กับเรื่องหลังจากนั้นครูก็นำมาตัด ตัดประโยคตัดตัดตัดแล้วเอามาเรียงใหม่ลูก เรียงใหม่โดยการเรียงประโยคที่ไม่สัมพันธ์กันหนูเห็นไหมลูก กระจัดกระจายไปหมดเอามา6ประโยคหน้าที่ของหนูมีหน้าที่ต้องเรียงให้ถูกต้องลูกฉะนั้นวิธีการเรียงทำอย่างไรก็จะต้องหาประโยคแรกให้ได้ ถักทอมาที่ประโยคที่สัมพันธ์กันแล้วในภาษาอังกฤษทำอย่างไรเปิดไปหน้า15ลูก เข้าใจแง่คิดแล้วนะลูกว่าเขาต้องการเช็คอะไรหนูค่ะ มาดูการ rearrangement หรือการเรียงประโยคก่อนหลังให้เป็นเรื่องมี6ประโยคใช้แค่5ประโยคค่ะ5ประโยคที่ใช้ตัดออก1ประโยคค่ะ ฉะนั้นข้อสอบ1เรื่องข้อละ 2.5 ลูกผิด1ตำแหน่งเช่นถ้าเรียง1 2 4 5 3และ6ไม่เกี่ยวถ้าหนูเรียงผิดเป็น1 2 5 4มันจะหายไป5คะแนนลูกฉะนั้นตั้งสติดีๆลูกถามว่าประโยคเหล่านี้ทำอย่างไรวิธีการทำลูก 1. อ่านคร่าวๆพร้อมไฮไลท์คำซ้ำลูก เข้าห้องสอบกระดาษห้ามขีดเขียนลูกแต่หนูสามารถใช้ดินสอร่างเบาๆแล้วลบเหลือเวลาที่ไว้3นาทีลูกเอามาลบนะคะ 1. อ่านคร่าวๆพร้อมไฮไลท์คำไหนเป็นคำซ้ำนั่นคือ main idea ลูก 2. หาประโยคแรกให้เจอค่ะ ในการเรียงประโยคหนูหาประโยคแรกให้เจอลูก อันที่สามดูว่าประโยคแรก ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ค่ะ ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ ต่อมาค่ะและที่สำคัญค่ะเมื่อมันทิ้งร่องรอยอะไรไว้มันจะเป็นตัวไปเชื่อมกับอีกประโยคนึงค่ะที่สำคัญข้อ4ค่ะดูคำเชื่อมค่ะ ที่เชื่อมความหมายของแต่ละประโยคอย่างเช่นประโยคต่อตะกี้นี้หนูเจอคำว่า จึงเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูต่อค่ะยกตัวอย่างนะลูกถ้าเป็นภาษาไทยหนูเจนคำว่าจึงด้วยเหตุนี้รู้ทันทีว่าข้างหน้าต้องเป็นเหตุและตรงนี้เป็นผลและนี้เป็นผลตามมาสิ่งนี้แสดงว่ากล่าวมาแล้วฉะนั้นในนี้ค่ะ1. ไฮไลท์คำซ้ำ2. หาประโยคแรก3ดูว่าประโยคแรกทิ้งอะไรไว้4ดูคำเชื่อมเรามาดูกันนะคะข้อ5จับคู่ให้เหมือนจิ๊กซอว์ลูกจิ๊กซอว์เป็นอย่างไรหนูจำได้ไหมลูกที่ครูเคยใครที่เคยเข้าไปดูในแบรนด์นะคะหนูจะพบว่าการต่อจิ๊กซอว์ประโยคไหนหาง่ายสุดลูก ไอ้อันไหนที่ไหนหาง่ายสุดลูก ขอบ1 2 3 4 5 6หนูเอาที่ไหน2เพราะมันมีตัวนี้ใช่ไหมลูกได้เสร็จอย่าทำแบบนี้นะลูกบางคนหาได้ปุ๊บเอาอันนี้มาลองต่อดู ดีเนาะอันนี้มาต่อเสร็จ ใช่ ดีไม่ยากแล้วนี่มาต่อและนี่มาต่อผิดลูกแล้วก็เปลี่ยนใหม่เสียเวลาค่ะ1หาประโยคแรกให้เจอ2ปาดสายตาดูลูกเขียวชนเขียวเขียวชนเขียว เขียวชนเขียวได้ละเหลืองเหลืองชนเหลืองหาเหลืองมองได้ละเอาเหลืองชนเหลืองนี่ค่ะส้มส้มชนส้มนี่ค่ะเอานี่อะ หัวมันอ่ะเนี่ยม่วงม่วงนี่ขาวขาวชนจบค่ะฉะนั้นเหมือนกันค่ะหาประโยคแรกให้เจอทิ้งอะไรไว้มันอยู่ที่สีใช่ไหมลูกแต่ในประโยคจริงต้องดูคำเชื่อมค่ะเพราะฉะนั้นพอได้แบบนี้เสร็จเราต้องจับคู่ให้เหมือนจิ๊กซอว์ลูก อะไรสัมพันธ์กันอะไรเป็นผลหาประโยคเหตุอะไรเป็นการเสริมประโยคต้องหาประโยคหลักฉะนั้นในนี้แล้วเรียงตามลำดับค่ะ เรียงตามลำดับ ก่อนหลังกี่โมงคะ เรียงตามลำดับก่อนหลังค่ะ นะคะและข้อ6ค่ะ ตัดประโยคที่ไม่สัมพันธ์ออกไปค่ะ ตัดประโยคที่ไม่สัมพันธ์ออกไป ใจนิ่งๆนะลูกภาษาอังกฤษเป็นตัวช่วยหนูได้เยอะนะลูกเพราะฉะนั้นอดทนลูกอดคืออดสนุกลูกอดหลับอดนอนทนลูกทนอ่าน อดกับทนทำให้เกิดความสำเร็จลูกต่อมาค่ะได้แล้วนะลูกทีนี้ที่หนูบอกว่าดูคำเชื่อมครูขาคำเชื่อมคืออะไรคุณครูขอลุยแบบเร็วๆเลยนะลูกคำเชื่อมได้แก่อันดับแรกค่ะ มองอย่างกวาดสายตาเลยนะลูกอันนี้ดอกจันต้องท่องทุกคนลูก จะมีอยู่ในการวัดผลทั้งข้อสอบไวยากรณ์และ reading ลูก and กับ or นั้นคือโครงสร้างขนานค่ะ ไปด้วยกันลูก เช่นอันนี้รับผิดชอบและถ้าแปลไม่ได้หนูดูนะลูก ถ้าข้างหน้าบวกหลังบวกหน้าลบหลังลบ อันนี้ขออนุญาตเร็วนิดนะลูก มันจะไปด้วยกันดอกจันเลยค่ะ and นี่พูดยังไงก็ต้องเจอลูก เป็นคน responsible รับผิดชอบ and diligent ถ้าแปลไม่ได้คือและเป็นคนดีไปเลยลูก ดีไปเลยหล่อสวยไปเลย ขยันค่ะ 2ค่ะ ในข้อ 2 นะคะ but อันนี้ย้ำเลยลูก นั่นก็คือหน้าบวกหลังลบ หน้าลบหลังบวกค่ะ เป็นคนที่ป๊อปมาก เป็นที่นิยมแต่ฉันไม่รู้จักแย้งลูก มันจะแย้งกันค่ะจำไว้ลูก แย้ง